ายนั้น เกิดขึ้นได้ด้วยการทำงานและทำความดี ล้อนั้นเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจักร เป็นองค์ประกอบสำคัญซึ่งช่วยนำพาให้ ผู้ขับไกลอบายมุข คบหาทำความสนิทสนมแต่เฉพาะมิตรที่ชักษาเล่าเรียนเป็นต้น เพื่อเป็นรากฐานแห่งความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคตต้นไป ขอจงรักษาเพิ่มพูนคุณลักษณะความเป็นผู้มี สังคมของประเทศชาติ สังคมและประเทศชาติ รัฐบาลให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของคนตลอดช่วงชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน
เด็กและเยาวชน พึงได้รับสิทธิเทียมกัน โดยปราศจากการแบ่งแยกหรือกีดกัน ไม่ว่าโดยวิธีใดๆ ในเรื่องเชื้อชาติ ผิว เพศ ภาษา ศาสนา ความคิดเห็นทางการเมือง เผ่าพันธุ์แห่งชาติ หรือสังคมทรัพย์สิน กำเนิดหรือสถานะอื่นๆ ไม่ว่าจะของเด็กหรือของครอบครัวก็ตาม ข้อ 2 เด็กและเยาวชน พึงได้รับการพิทักษ์คุ้มครอง
2 1
ค่ะ ไปเลยค่ะ
โอ้โห
ไปแล้วนะคะ
ว้า
นี่คือค่ะน่ารักวันนี้เด็กๆชอบนะคะ
ว น่ารักจริง และถัดมาครับเด็กชายปุญญณัฐศรีธรครับรับจากท่านพ่อเมืองของเราครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเก็บภาพถ่ายกับนะครับท่านผู้ราชการจังหวัดขอนแก่นก่อนนะครับ
เด็กชายจิรพัฒน์พรหม
เอาไม่ได้
ระโชติสิบหมู่ จากโรงเรียนมณีนุสรณ์ศึกษา
ลำดับถัดไปครับ เด็กชายพัชรพลจันวงศ์ ลำดับถัดไปครับ เด็กหญิงทันพิมล
ใจดวงเดียวที่น้องมี
โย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 
ประตูให้แล้วน้องใจ
อ้าวขอเสียงผู้ปกครองหน่อย
บอกว่าน้อง ดำหากจะดำก็ดำแต่กาย น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแลงฝันหวานจะมีชายใดไผแดต้องการ จะมีชายใดไผแดต้องการหมายปองน้องนั้นแม้ต้องการจะ
มาสวยขนาดนั้นมางามขนาดน้องถ้าเราน้องมามีแฟนแล้วไปมีเราไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนรออายเอาบ่มักบ่เอาไหมเอาบ่เอาเข้ามา มาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม จะมาเป็นรถไฟ จะมาเป็นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้ว เป็นคนนั้นภาษาไปบ้านบอกพี่ไปบ้านกันเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องบ่ได้บอกบอกพี่ว่าไปเที่ยวทางน้องคนเดียวบ้านใส่ตาได้ใจ แน่นอนมันรักมันรักใน รักมันใน พอตาแค่พอตา
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลายชัยภูมิบ้านเดิมถิ่นเกิดกายบ่ได้ไม้จากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ตอนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเด็กกองฟางคิดฮอดตอนนางนอนร้องเพลงหนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายทำลายใจบ่ได้ไม้วันเกรงอยู่บ้านนาป่าดอนอย่าฟังแวงบ่ได้เกรงผีพายยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บ่าวกล่อมใจบ่เคยเปลี่ยนไปหัวใจฉันคงแน่นเหนียว อยู่กรุงแล้วหัวใจแห้งเหี่ยว อยู่กรุงแล้วหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวลวงข้าวเหนียวยังเกี่ยวใจตัวเองไอ้ซุกไอ้ใจคิดถึงไอ้น้อยเอวบางถ้าหากว่าไอ้รักฟังนักจัดรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเองนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลายเรือเมืองกรุงเต็ม
ดีนะครั
รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ ที่ได้มากล่าวคำปฏิญาณตนสิทธิเด็กและเยาวชนค่ะ
เห็นว่าเพิ่งไปรับรางวัลระดับประเทศมาเป็นยังไงบ้างครับกับรางวัลนี้
ก็ เมื่อวันที่ 10 หนูก็วันที่ 10 มกราหนูก็ได้ไปรับรางวัลที่ทำเนียบรัฐบาล หนูก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ ที่ได้ไปรับรางวัลในวันนั้นค่ะ
ต่อไปเราจะมีการฝึกฝนพัฒนาตนเองเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆยังไงบ้างครับ
ก็อยากให้น้องๆทำตามฝันของตัวเองค่ะ ทำตามฝันให้สำเร็จค่ะ อยากทำอะไรก็ทำค่ะ